สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำขนมฟักทองกัน ฟักทองมะพร้าวอ่อน หอมหวาน มันอร่อย ทำกินทำขายได้เลยนะคะ เนื้อแป้งเขาก็จะนุ่มนวล มีความมันจากฟักทองจากมะพร้าวอ่อน รสชาติหอมหวานมันอร่อย วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลงไว้ให้ใต้คลิป กดคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปดูได้เลยนะคะ เนื้อฟักทองเราก็จะหั่นเป็นสองแบบ หั่นชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่นำไปนึ่ง หั่นอีกแบบก็คือหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะไปโรยตกแต่งหน้าของขนม ชิ้นเล็กจะไม่นึ่งนะคะ ก็นำฟักทองไปล้าง แล้วก็นำไปปอกเปลือก เราจะใช้ส่วนที่เป็นเนื้อของฟักทองอย่างเดียว เวลาเลือกฟักทองมาทำขนมก็เลือกฟักทองที่แก่จัด เวลานำมาทำขนมเขาจะมีความหวานมันอร่อยมาก ตอนหั่นฟักทองเราก็ไปตั้งน้ำเตรียมไว้เพื่อที่จะเอาฟักทองนึ่งได้เลย พอน้ำเดือดจัดแบบนี้ นี้เราก็ใส่ใบเตยเพิ่มความหอม จากนั้นก็นำฟักทองขึ้นมานึ่งได้เลย ใช้ไฟกลางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ระหว่างรอฟักทองเราก็มาทำส่วนผสมของแป้ง ใช้แป้งข้าวโพด เจ็ดสิบ กรัม ใครไม่มีแป้งข้าวโพดใช้แป้งมันหรือว่าแป้งข้าวเหนียว ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า ห้าสิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อย กรัม ใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลทรายขาวได้ แต่น้ำตาลมะพร้าวเขาจะให้ความอร่อยมากกว่า มีความหวานมันเค็ม แล้วก็ตามด้วยกะทิคั้นสด ใครไม่มีก็ใช้เป็นกะทิกล่อง แล้วก็นวดขยำให้เข้ากัน ค่อยๆนวดแล้วก็เติมกะทิไปเรื่อยๆ วิธีนี้ก็จะทำให้แป้งข้าวเหนียวนุ่มมากยิ่งขึ้น เกลือป่น แล้วก็คนให้เกลือเขาละลายเข้ากับน้ำแป้ง ใครจะใส่เกลือไปในตอนแรกเลยก็ได้นะคะ พอเข้ากันดีก็เอาน้ำแป้งมากรอง เราจะได้ขนมเนื้อเนียนๆ วิธีนี้ก็ป้องกันว่าเนื้อแป้งหรือน้ำตาล เขาละลายไม่หมดเพื่อจับตัวเป็นก้อน พอเทเนื้อแป้งลงมาหมดแล้วเราก็จะเห็นเป็นน้ำตาล เนี่ยเขายังละลายไม่หมด เราจะใช้วิธีขูดๆแบบนี้ก็ได้ เสร็จเรียบร้อย เราพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เราไปดูเนื้อฟักทองที่เรานึ่งเอาไว้ ครบเวลาเรามาเช็คเนื้อฟักทองกัน ก็ลองเอาไม้หรือว่าเอาส้อมจิ้มดู ถ้าเนื้อเขานิ่มก็แสดงว่าสุกใช้ได้แล้ว กำลังร้อนๆ เราจะบดตอนที่เนื้อฟักทองยังร้อนๆแบบนี้อยู่เลยนะคะ เพราะเขาจะบดง่าย นี่ฟักทองแก่จัดเขาจะมีสีเหลืองเข้ม นำมาเทใส่ในอ่างผสมได้เลย แล้วก็นำช้อนหรือว่าทัพพีแบบนี้มาบดๆ เขาจะบดง่ายมาก บดให้เขาเนื้อเนียนๆ บดตอนร้อนๆเนี่ยเขาจะบดง่ายมาก ละเอียดเนื้อเนียนแบบนี้ดีแล้วก็รอให้เขาเย็นตัวสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยนำไปใส่ในแป้ง พอฟักทองเย็นตัวดีแล้วเราลองแตะๆดูว่าพอเขาเย็นตัวแล้วก็ นำน้ำแป้งมาเทใส่ได้เลย ใส่แล้วก็คนๆให้เข้ากัน ให้เนื้อฟักทองกับเนื้อแป้งเขาเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลย จากนั้นก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน ใครมีมะพร้าวทึนทึกก็ใส่เนื้อมะพร้าวทึนทึกได้ สุดท้ายแล้วก็ใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปหมดเลย จากนั้นก็คนให้ทั่วเลยค่ะ เราก็จะได้ตัวน้ำแป้งประมาณนี้ พอได้แป้งขนมเนื้อแบบนี้แล้วเราก็ พักไว้ก่อนประมาณ สิบห้า นาที ระหว่างเราก็ไปตั้งน้ำไว้ก่อน ตั้งน้ำใส่ใบเตย ใส่ใบเตยนี่เพิ่มความหอมให้กับขนม เตรียมนำถ้วยที่เราจะนึ่งขนมไปนึ่งก่อนประมาณ ห้า นาทีก่อนนะคะ ขนมจะได้ไม่ติดถ้วย พอครบเวลาเราก็ตักขนมหยอดได้เลย ก่อนที่จะหยอดขนมก็คนขนมก่อน แล้วก็ตักหยอดได้เลย เวลาหยอดขนมก็ต้องเผื่อที่เราจะ โรยหน้าด้วยเนื้อฟักทองกับมะพร้าวอ่อน ใส่ขนมไม่ต้องเต็มจนล้นถ้วยนะคะ พอหยอดขนมเต็มหน้าหมดแล้วก็เตรียมตกแต่งหน้าขนมได้เลย เนื้อฟักทองที่เราหั่นชิ้นเล็กๆไว้นะคะ เอามาโรย เวลาโรยก็ไม่ต้องชิดขอบมาก เพราะว่าเวลาขนมสุกแล้วจะทำให้แคะออกจากถ้วยได้ยาก โรยตามชอบเลยมากน้อย ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน ตัวฟักทองชิ้นเล็กที่มาตกแต่งหน้านี่เราไม่ได้นำไปนึ่งนะคะ เพราะว่าเรามานึ่งตอนนี้ก็จะพอดี ถ้าเรานึ่งมาก่อนเนื้อฟักทองเขาก็จะเละเกินไป เสร็จเรียบร้อยก็นำมานึ่งได้เลย ใช้ผ้าขาวบางคลุมฝาซึ้งไว้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันน้ำเขาจะหยดลงขนม ใช้ไฟกลาง นึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที พอขนมสุกแล้วก็พักไว้ก่อนให้เขาเย็นตัวค่อยแคะออกจากถ้วยพิมพ์นะคะ ไม่งั้นขนมเขาจะเละ พอขนมเย็นตัวแล้วเรามาแคะดูกัน เนี่ยค่ะ เอาไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ เอาไปจุ่มในน้ำสะอาดก่อน แล้วก็เอาไม้ที่เราจุ่มน้ำแล้วมา ค่อยๆวนรอบขนม ค่ะ วนไปรอบๆถ้วยแบบนี้เลย ก็จะออกง่าย เนี่ยพลิกดูด้านหลัง ก็จะสวยงามแบบนี้เลย ไม่มีติดถ้วยเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ขนมไม่เละไม่ติดก้นถ้วย เหนียวหนึบหวานมันกำลังดีค่ะ ลองทำดูนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ อืม รสชาติความหวานกำลังดี หวานไม่มากจนเกินไป หวานมันหอมอร่อย